สวัสดีครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะฮะที่ที่ทำลงไว้ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนๆที่ทักกันเข้ามานะฮะ วันนี้ก็เลย รื้อรถอยากแต่งซิ่งซะหน่อย หลายๆคนที่ติดตามช่องผมเนี่ยก็จะเห็นว่า ผมแต่งทุกคันแหละเวลาซื้อมาเนี่ย คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่จะแต่งนะครับ KEEWAY จี ที สองเจ็ดศูนย์ ทีนี้พอรื้อแล้วเนี่ยก็อยากให้ความรู้ว่าอะไรมันอยู่จุดไหนเผื่อเพื่อนๆที่อยู่ไกลศูนย์หรืออะไรเงี้ยจะได้เข้าไปแก้ไขรถเหมือนแบบรื้อทำเองได้ในบางเรื่องนะฮะ ที่แบบอาจบางอย่างอาจจะไม่ต้องถึงมือช่างบางอย่างอาจจะเจอปัญหาแล้วแก้ไขง่ายๆได้ เดี๋ยวผมไปแนะนำว่าอะไรบ้างคันนี้ผมผมมีการแต่งบางอย่างไปแล้วก็คือ เปลี่ยนชุดแฮนด์เอา ของรุ่นอื่นมาใส่นะครับเปลี่ยนฐานตัวนี้เพื่อให้มีตัวครอบ ของเดิมเนี่ยมันจะเป็นตัวครอบแบบมีพลาสติกอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ผมเนี่ยเลือกที่จะไม่เอาเพราะอยากจะไปแนวซิ่งและอยากหล่อๆเหมือนเหมือนค่ายอื่นเขาบ้างนะก็เลยอยากแต่งคันนี้ให้มันหล่อๆก็เลยจับของราคาไม่แพงมากมาใส่ แต่คลิปเนี่ยผมอยากแนะนำเรื่องของหลายๆจุดรวมถึงบอกวิธีแก้ บอกปัญหาต่างๆของมันนะครับแต่ตอนนี้ร้านมันคับแคบหน่อยอะไรวางเยอะผมรื้อแล้วผมก็มาจอดแอบๆแล้วมันก็รีวิวลำบากอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู แต่ผมทำช่องเนี่ยครับผมเทคเดียวตลอดนะฮะไม่ได้ค่อยมีอะไรแก้ไขก็พูดไปตามความเป็นจริงอย่างที่เห็นนะฮะ เอ่อ หลายอย่างเนี่ย ถูกจัดวางตำแหน่งมาให้ service ง่าย ยก U-box มาเนี่ยมันเห็นเกือบหมดเลย อย่างคันเนี้ยนะอ่าพวกเนี้ยก็จะเป็นพวกรีเลย์ต่างๆรีเลย์สตาร์ทเอยอะไรเอยเวลาสตาร์ทไม่ติดก็เช็ค ตรงนี้เอาได้นะฮะ แตะขั้วเอาอะไรเอาก็สายช่างก็น่าจะรู้นะครับพวกนี้ก็รีเลย์ควบคุมพวกปั๊มพวกอะไรต่างๆ ก็หัวฉีดเอยอะไรเอยเรือนฮะเรือนก็ค่อนข้างโตดีใช้ได้ ติไว้อย่างหนึ่งก่อนนะครับสำหรับ เอ่อบอกทางค่ายไว้ไว้เพื่อปรับไขไปแก้ไขในรุ่นต่อๆไปนะครับคือสายตรงนี้ครับมันตึง มันอาจจะทำให้หักงอได้ฮะมันอาจจะขาดในหรืออะไรได้รถเพื่อนๆบางคันที่มีอาการนะนะลองให้เช็คจุดนี้บางทีมันมันขาดในวิธีแก้ถ้าไม่อยากตัดต่อเนี่ยทำอย่างไรก็คือ ผมก็มองเห็นว่าพอรื้อมาหมดเนี่ย ระยะสายตรงเนี้ยมันยังขยับมาได้ ก็อาจจะแก้ไขด้วยการขยับสายเส้นเนี้ยเข้ามาอีกถ้าได้นะฮะผมยังไม่ได้ลองนะแต่ถ้ามันได้เนี่ยมันก็จะไม่ต้องตัดต่ออะไร ก็อันนี้ติงไว้หน่อยจุดหนึ่งนะครับ ระยะสายขาดไปนิดนึง แล้วก็เรื่องการ service ในวันที่แบตหมด รถคันนี้มันเป็น keyless ในวันที่แบตหมด ท่านแงะตรงนี้เลยครับ แงะตรงนี้ออกมาปุ๊บจะเจอ หม้อพักน้ำแล้วก็ตรงนี้ครับสายสองเส้นบางคนสงสัยว่ามันคืออะไร มันมีสายตรงนี้สองเส้นนะครับ สายตรงนี้สองเส้นเนี่ย มันคือ เวลาเราแบตหมดเราก็เอาแบตมาจ้ำเข้านี่หรือว่าเอาหัวชาร์จต่างๆนะครับ อย่างรถค่ายอื่นๆเนี่ยเขาจะมีไม้ไอติมที่ไว้เปิดเปิดเบาะเปิดอะไรอันนี้ก็คือไว้ไฟเป็นไฟเลี้ยงเข้าไปได้นะฮะ ไปแก้ไขเวลาแบตหมด อันนี้แผ่นชาร์จ อันนี้แผ่นชาร์จนะตัวค่อนข้างใหญ่มีสองปลั๊กนะฮะ คร่าวๆเนี่ยมันมันประมาณนี้มันไม่มีอะไรซับซ้อนแต่ผมอยากให้ดูหม้อน้ำ พัดลมใหญ่มาก เวลาทำงานก็น่าจะ คลายความร้อนได้ไวดีแล้วก็ มีเรื่องหนึ่งที่ผมชอบที่เขาทำมาให้นะ อันเนี้ย คือหม้อน้ำมีเนียม บางคนบอกเฮ้ยพี่แม่งเหล็กหรือเปล่าวะ อ่ะนี่ผมมีแม่เหล็กอยู่ อันนี้โครงแตะปุ๊บติดเลย เนี่ย อันนี้แม่เหล็กนะแตะโครงติดเลย ปุ๊บพอมาแตะนี่ครับ ไม่ดูด ไม่ดูดหล่นเลย เป็นหม้อน้ำมีเนียมนะครับให้มาดีให้มาดีอันนี้ชอบอันนี้ชอบ คันนี้ที่ผมจะทำเพิ่มเนี่ยครับผมก็มองแล้ว สายเบรกแม่ถ้าเปลี่ยนหัวหน่อยน่าจะสวย มานั่งคิด อยากแต่งในราคาถูกทำยังไงดี ผมดูระยะแล้วฮะผมโหลดแทนลงมาผมตัดสายเลยนี่ปั๊มเดิมนะฮะ เดี๋ยวผมตัดสายเข้าหัวสีใหม่ผมจะบอกว่าสายเดิมที่เขาให้มาเนี่ยสายดีนะครับ สายนิ่ม จัดทรงง่ายอะไรง่ายครับสายที่สายยุโรปเอยสายที่เรียกสายเอิญกันเนี่ยฮะ มันจะมีความนิ่มแบบนี้แหละ มันจะให้ตัวได้มันจะยืดหยุ่นได้ดี เอ่อถ้าท่านลองไปดูสายเบรกที่ราคาถูกอ่ะมันจะแข็งมันจัดทรงยาก อันเนี้ยผมมองว่าสายเบรกเขาดีแล้วแล้วผมไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออีกนิ้วละเป็นสิบสิบบาทแล้วก็ มันเป็นกี่สิบนิ้วเนี่ย ก็น่าจะเปลืองตังค์เดี๋ยวผมคงจะแก้ก็คือตัดต่อใหม่ ระยะสายพอแน่นอนเพราะว่าก็เข้าหัวเก้าสิบธรรมดาทั่วไปฮะรวมถึงข้างหลังเนี่ยผมถอด หม้อกรองออกอยู่แล้ว ความยาวยังไงก็เหลือเฟือ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะตัดแล้วผมจะหลบสายเดินเดินแอบไปข้างใน ไว้ไว้เหนือแท้งเนี่ยฮะ แล้วหลบหลังโชค คร่าวๆประมาณนี้นี่ก็ชุดปั๊มตรงปั๊มติ๊กอะไรทั่วไปนะฮะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเป็นรถที่ดูแลไม่ยากเท่าไหร่ ชามตอนนี้ผมกำลังทำชามอยู่ด้วยนะแต่เป็นทำทำในรูปแบบของการให้ service ง่ายในอนาคตแบบ เข้าร้านข้างทางสามารถเปลี่ยนเวลาสายพานขาดหรืออะไรได้เลยกำลังกำลังวิจัยอยู่นะจะเสร็จแล้วจริงๆมันก็เสร็จแล้วแหละแต่ผมผมอยากให้มันดีกว่าเดิม ระดับหนึ่งก็คือลองลองหมดไปหลายพันแล้วลองผิดลองถูกเสียของไปก็เยอะแล้วแต่อยากให้มันสมบูรณ์แบบนะฮะ เดี๋ยวแฮนด์คันนี้พี่เซกเขามาขอซื้อต่อแล้วเขาถอดรอแล้ว เดี๋ยวยังไงก็ต้องจบคลิปนี้หน่อยผมเหลืออยู่อันเดียว ก็เลยเดี๋ยวให้ให้เขาไปก่อน คร่าวๆประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวแต่งเสร็จน่าจะได้เห็นกันว่า มันจะออกมาหล่อแค่ไหน อยากหล่อแบบค่ายใหญ่เขาบ้างทำไงดีก็เดี๋ยวลองดูครับว่าที่ AbBikepart ทำได้ไหม ผมอยู่ที่ AbBikepart นะครับสาขาพัฒนาการสิบสามตอนนี้เป็นเป็นร้านที่ทำรถ ไม่ใช่ค่ายหลักนะฮะแต่จริงๆก็มีค่ายหลักเข้ามาทำอย่างนู้น ก็เข้ามาทำกันอยู่รถที่จอดรอทำก็บานเลย ก็ฝากไว้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเข้ามาปรึกษาความรู้ได้นะครับมาสอบถามได้ทักกันมาได้ในในเฟซ Aoh London หรือไม่ถามที่ช่องก็ได้ครับเดี๋ยวผมส่งเฟซส่วนตัวให้โอ้ถังน้ำมันใบใหญ่ดีสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ อะไรนะ ร้อยโลอ๋อพี่เซ็กร้อยโลเข้ามาทำร้านเราก็เป็นร้านเล็กๆนะฮะแต่ว่าเป็นคนชอบรถแล้วก็หุ้นๆกับเพื่อนทำอ่ามันมีปัญหาหนึ่งที่ล็อตแรกๆเขาชอบเป็นกันจุดยึดหม้อน้ำเนี่ยครับไอ้หม้อพักน้ำมันจะชอบแตกชอบหม้อหม้อพักน้ำแตกล็อตหลังๆเอ่อผมถามไปทางค่ายแล้วไม่แตกแล้วนะฮะเขาแก้ไขมาแล้ว รวมๆนะครับเป็นรถที่มีอนาคตดี เพราะเครื่อง พื้นฐานเครื่องยนต์บล็อกเนี่ยมันมันถูกใส่อยู่ในหลายๆรุ่น ในค่ายที่ใช้อยู่ในงานอยู่ในบ้านเรานะครับอะไหล่เพราะฉะนั้นอะไหล่ไม่ต้องห่วงฮะ เรื่องอะไหล่นี่สบายๆหาได้แน่นอน แล้วก็ ฝากติดตามคันนี้ด้วยฮะคงจะเห็นอะไรหล่อๆในเร็ววันเน้นประหยัดนะฮะคันนี้เน้นประหยัดแต่สวย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนกับ KEEWAY จี ที สองเจ็ดศูนย์ รอคลิปอีกทีตอนมันเสร็จเลยแล้วกันสวัสดีครับ